สวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่หาดยะนุ้ยค่ะทุกคนสวยมากเลยเห็นไหมคะจังหวัดภูเก็ตนะคะถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะก็ Selamat Hari Raya Aidiladha นะคะก็คือปีนี้นะคะเป็นปีที่ไม่ได้กลับบ้านนะก็มาเที่ยวแบบประมาณนี้นะทุกคนก็อยากบอกว่าวันรายอนะคะก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะในทุกๆวันนะคะถ้าใครมีปัญหาสุขภาพก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะฟีฟ่าก็จะมีผลิตภัณฑ์ในส่วนของการดูแลสุขภาพให้กับทุกๆคนนะเช่นปวดข้อปวดเข่านะเป็นโรคเกาต์สามารถปรึกษาได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าทุกรีทุกการรีวิวทุกคนที่ได้ทานนะบอกเลยว่านะคะกินดีมากสามารถตอบโจทย์ได้เลยนะคะก็ฝากด้วยนะบูการินตัวนี้เลยค่ะทุกคนนะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะนะสองหนึ่งกล่องเราจะขายในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะถ้าสองกล่อง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีให้เลยจ้าโอเคสวัสดีค่ะสวัสดี